สวัสดีค่ะ มื้อนี้ออกมานาเนาะค่ะ ออกมาเอาใบตองกล้วยไปห่อข้าวต้มเนาะค่ะ ข้าวต้มไทย เฮ้ย คนเอาใบตอง พี่สาวกำลังเอาใบตองอยู่ พอละบ่
พอแล้ว ตองก็บ่งาม
ตองยามแลงเนาะ
ได้เท่านี้ก็พอแล้ว งามแล้ว
เอาไปห่อข้าวต้ม ออกมาสวนออกมานาค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปติดตามเบิ่งห่อข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็สิพาไปชมการห่อข้าวต้มเนาะค่ะ เอามาเบิ่งห่อข้าวต้มเนาะค่ะ สวนดอกไม้ มาแล้ว โอ้ ห่อได้หลายแล้วตัวนี้
มันหมานบ่ล่ะ ขายมัน
ห่อข้าวต้มเด้อค่ะเด้อ ห่อข้าวต้มไทย ยายกับพี่สาวกำลังห่อข้าวต้ม
บ่เหลือเลย
ห่อจนเบิดพุ้นละตินี่
เออ เบิดพุ้นแหละ เบิดถ้วยพุ้นแหละ
ห่อข้าวต้มไทย ดอกไม้สวย พลาดบ่ได้ อันนี้ก็ดอกโป๊ยเซียนเนาะค่ะ อีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ เสียงนก เสียงกา เสียงไก่ฮ้อง เป็นธรรมชาติ อยู่ตามชนบทค่ะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ มีแนวเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ